วันศุกร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าห้าแปด สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีโดยประมาณ มาที่ร้านโลมา สวัสดีครับ มากันแล้วมึง โอ้เดือนกว่าไม่ได้มา ไปไหนนะ ไม่มาเหรอ พี่เพน สวัสดีครับ Mini Golf
Over twelve years of market, we were able to open sixty-five dealer offices in different countries on all continents.
สวัสดีครับ
During this time, we sold more than two thousand units of Sensitivo.
สวัสดี ครับ อ้อมมา ต้องชิปข้ามเนิน ต้องตีแรงขึ้น โอ้ โอ้โหย ไปไหนเนี่ย
ตียาก
ต้องตีไปนู่นก่อน หรือ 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 หรือท่านจะชิ่งไปเลย
ตีมาทางนี้
อ๋อตกน้ำ
ยากตียาก
แล้วอย่างเงี้ย
ยาก
<laughs> โอ้ สามแล้ว โอ้ตกทราย ได้ โอ้ ฮะ <laughs> อาจจะต้องแรง เพราะมันไกลเหมือนกัน โอ้ พาอะไรครับเนี่ย พาสอง ไหวไหมท่าน ได้
อู้สวย
เฮ้ย โอ้โห
นิดเดียวนะครับ โอ้นี่มันตียากเพราะอะไรนะครับเวลาพื้นจริงมัน
<laughs> yes อืม <laughs> อ่า อ๋อ โอเค โอเค ตามแผนครับ ตามแผน
ตีขึ้นเนิน
ขึ้นเนินต้องแรงหน่อยมึง ลงทราย อ๋อ yes
นี่หลุมจริงขนาดนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช้ได้นะ ผมว่า โอ้โห ตรงเลยฮะ
ขึ้นเนินนิด
ตรงเลยท่าน ขึ้นเนินนิดนึง Yes อ่า <laughs> ตีมารอตรงนี้ก่อนใช่ไหม อ๋อ โอเค งัดเลยครับ yes โอ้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  <laughs> ได้ได้ได้อ่า yes โอ้ยผมถ่ายไม่ทัน ถังครับ โฮอินวันสองครั้งแล้วเอาตายผม ครับขอบคุณครับ ครับครับได้ครับ ครับครับ
โอ้โหได้เลยครับนี่
ผมนึกว่าเอาอีกลูกโอ้ yes โอ้ตรงนี้ไม่เห็น ไม่เห็นหลุมเลยนะจากจุดนั้น ติดมาผ้าอะไรครับ โอ้ไหลลงไปอีก โอเค โอ้ลงทราย โอ้ นิดเดียวนิดเดียว นี้สิบหกใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตีตรงมาก่อนใช่ไหมฮะ
เองก็กินคนเดียวครับ
ทรายโอ้ย อืม
ลุ้นหลายหลุมเลยนะครับ
yes แรงหน่อยครับอันนี้ โอ้ยสวยสวย โอ้ งัดขึ้นมา ได้ได้
แบบนี้พี่ให้อมทั้งคืนเลย
Yes แต่ว่าอันนี้ครับท่าน